ถึงขั้นตอนการทำสเต็กแล้วนะครับทุกคน ลงเนื้อไปแล้วครับทุกคน กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป อร่อยปะ ไม่หรอการันตีแล้วว่าไม่อร่อยหนึ่ง
Welcome to the land of the Santa Claus.
ก็เดินด้วยกันเลยนี่เดินด้วยกัน
<laughs>
ว้าว โอ้โห
จะมานะจ๊ะ
<laughs>
Wow!
แบ็คโฟโต้
Wow, very nice, Peter.
แบ็คพิง
โอเคครับทุกคนก็คือเมื่อวานอะ ที่จะทำสเต็กนะครับก็คือไม่ได้ทำ
แล้ววอล์กพรุ่งนี้ก็เป็นทำอาหารให้ครอบครัวกิน
ไม่มีใครหิวเลยครับแม่บ้านก็เลย มาย้ายมาทำวันอีกวันหนึ่งครับก็คือวันนี้ก็คือตื่นมาเช้านะครับก็เดี๋ยวจะมาหมักเนื้อ แล้วก็ทำให้ทุกคนนะครับแต่วันนี้ทำแน่นอนเพราะว่าบอกแล้วว่าตื่นมาจะทำเลยแต่วันนี้หมักเนื้อก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนมันก็หมักเนื้อเสร็จแล้วครับแล้วก็จะทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาทำเนื้อกันแล้วก็หลังจากรอคือไปทำอาบน้ำทำอะไรครับแปรงฟัน เจอกัน
โอเคครับทุกคนเราก็หมักเนื้อครบ1ชั่วโมงกว่าแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเตรียมของทำสเต็กกันนะครับ นี่ครับมีพริกอะไรนะมา
พริก
พริกหยวก
พริกหวานปาปริก้า
บรอกโคลีครับแล้วก็วันนี้จะกินสปาเกตตี้ป่ะหรือว่าไม่
มันทำไหวไหมล่ะ
หนูทำไหวแต่มากินไหวไหม
ไหว
โอเค อะไรนะหน่อไม้ฝรั่งครับแล้วก็แครอท
ค่ะ
น้ำจิ้มของเราไม่ได้เอามาที่ไทยนะครับแล้วก็ซื้อจากที่นี่เอาลองกินดูว่าจะอร่อยไหมเนื้อหมักครบประมาณชั่วโมงกว่านะทุกคนดู อันนี้เราก็หั่นผักนะคะหั่นผักรอต้มเรียบร้อยแล้วครับทุกคนดูเมนูนี้คือเราไม่ได้แบบทำเก่งนะคือเราทำมั่วๆมั่วแล้วให้ออกมาเป็นสเต็กตามที่ในเน็ตเขาบอกนะครับทุกคนใส่ผักลงไปเลยนะครับทุกคนแล้วก็ทิ้งไว้ เราต้มผักกับต้มเส้นนะครับอันนี้เราใส่เส้นสปาเกตตี้ลงไปในหม้อแล้วนะครับเดี๋ยวรออะไรเสร็จนะครับรอถ่ายตอนขั้นตอนต่อไปนะครับคือทำสเต็กแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะครับเพราะว่าถ่ายไม่ค่อยเก่ง กำลังทำคาโบนาร่านะครับเป็นแบบว่าอย่างเงี้ย
เป็นผง
เป็นผงแบบว่าชงเฮ้ยเรามีแค่3มาบอยชงเกตเหรอ2 4 6
อืม
อันนี้ก็ใส่ คานอนะครับของคาโบนาร่านะครับ
It's my favorite part of it all. When you and me deck the halls, making everything look just like it
ครับทุกคนก็คือถึงขั้นตอนการทำสเต็กแล้วนะครับทุกคนมาสิ หยิบสเต็กมา ลงเนื้อไปแล้วครับทุกคน
should be. Soon everything is Christmas-fied. Disney.
54 ถึง 55 องศา
อะไรนะ
54 ถึง 55
ลองอันนี้ลองนะไม่เคยทำ ยัง มันต้องพลิกเรื่อยๆป่ะไม่รู้อะแต่ว่าอันนี้คือทำแบบว่าโคตรนานเนาะกลับมาทำอีกทีหนึ่งอะตอนนู้นที่ทำคือประมาณช่วงก่อนโควิดอะเลยจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ตาม feel ครับตาม feel น่ากินปะ น่ากินนะ อันนี้เราก็ทำตาม YouTube นะครับทุกคนทำตาม YouTube แบบทุกอย่างเลย
And so are all of you. Does
พอเราไม่มีเตาแก๊สปุ๊บมันตักราดไม่ได้เพราะว่ามันยกไม่ได้ ก็เลยทำอย่างนี้แหละ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
I wish I could somehow make them last.
มาชิมก่อนนะทุกคน จะหมดละอ่ะหยิบนี้แล้วหยิบนี้ต้องหยิบอย่างนี้
หยิบอย่างนี้ใช่ไหม
ให้น่ากินก็ใส่หยิบเข้าปากเลย
เดี๋ยวนะโอ้โหร้อนร้อนแล้วนึง
อร่อยปะ
ใจเย็น
กำลังมาเหรอ
อืมอร่อยนุ่มด้วย
ได้ยัง
ได้ได้นุ่ม มันเปลี่ยนไปเรียนทำอาหาร
อันนี้ทำมั่วๆนะ
Put it in a bottle, stick a label on, saying do not open till summer comes. Right now, let's savor this, and underneath the mistletoe, get a kiss.
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน แล้วมันหายร้อนเร็วมากเพราะที่นี่อากาศเย็นอะสปาเกตตี้นะครับก็คือใส่เป็นถ้วยนะเพราะว่าโต๊ะเล็กและจานก็ใหญ่ด้วยที่เนี่ย
The rest of the year it may be hard to come by, so right now I'm gonna give it a try.
อันนี้เป็น อะไรวะ
เบคอน
อันนี้เป็นเบคอนนะใส่โรยหน้าสปาเกตตี้ มาสิทำมั่งสิคน ไม่เป็นไร คลุกไปเรื่อยๆแบบอย่าให้มันติดกระทะ ทำไป นี่ครับทุกคนแล้วก็มานั่งกินกันเลยครับมีเตรียมพร้อมหมดแล้ว อร่อยปะ ไม่หรอ
ยังไม่ได้ใส่ซอสอ่ะมีเค้กใส่ซอสด้วย
นี่ไงซอส
การันตีแล้วหนึ่งคน
การันตีแล้วไม่อร่อยหนึ่งมาอันนี้ไม่บอกป๊าป๊าก่อน
ที่ทัวร์ is a little bit burn อ่ะ
Totally very much.
ป๊าป๊าบอกอย่าคิดมากลูก
And so
ขอบคุณครับขอบคุณครับอร่อยมากๆ
ทุกคนครับอันนี้เราก็คือทำอาหารวันคริสต์มาสให้ครอบครัวกินแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะมีการแลกของขวัญกันนะครับเราไปดูกันว่าเราซื้ออะไรให้กันและกันบ้างครับนี่ของขวัญของเรานะครับทุกคนเราจะแกะกันตรงนี้เลยนะมาทุกคนใครให้ใครก่อนดีใครให้
แม่ ไม่รู้
เดี๋ยว
ใครก่อนงั้นหนู
ให้น้องเป็นซานตาคลอสไหม
ได้มา
ให้น้องเป็นซานตาคลอสไปนั่งใกล้ๆของ
ซานตาฮัลโหลฮัลโหล
Hello ซานตาคลอสนี่ค่ะ
ให้ป๊าป๊าทำงูให้ฟังหน่อย
<laughs> มาใครให้ใคร ก่อน
You sound
ดับ
Ho, ho, ho! Welcome to the land of the Santa Claus.
Of you.
La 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 la.
Thank you. Bye bye.
Whoa, yeah.
Does this
บังมา บังมา บังมา
อันนี้ซอส
ว้าว แตกแล้ว
นี่
เย้
come true?
เฟิร์สอ่ะ
Yeah, you can open it.
อันนี้จากใครอันนี้จากใครอ่ะ
อันนี้จากป๊าป๊า
ของ ถึงมือ
ว้า
โอ้ใส่เลย
ว
นี่ของใคร
ของใครอ่ะ
ของมะมั้ง
หนูจะเอากลับยังไงอ่ะ
Right.
อ๋อ เอาขึ้นหน้ามา
เอาไว้อุ่นนั่งอุ่นๆ
โอ้
โอ้ถุงเท้าใช่ไหม
นี่เลย
ใส่ตอนนี้เลยเทศกาล
ใส่ถุงเท้าอันเดียวแล้วออกจากบ้านได้เลยทุกคน
<laughs>
โอ้
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะ
โอ้
Thank you.
โอ้ thank you มา
<laughs>
ซีต่อไปซีแล้วเร็วอันนึง
อาซีอาซีเปิดของป๊าป๊า
Oh.
อันนี้อันต่างเพราะว่าคือซีเล็บยาวไงก็เลยซื้อแบบนี้ให้
Thank you.
Many a time before. And if you've been really good, it's true. Santa Claus has got something.
ก็เดินด้วยกันเลยนี่เดินด้วยกัน
<laughs>
ถุงเท้าเหมือนกันเลยอีกแล้ว ต่อไปของหนู
วัน
ไม่รู้อะไรเลย
ของไม้คืออยู่มากเลยอ่ะ
Oh, look at this.
นี่ด้วยนี่ด้วย
Very nice. Wow.
สุขสันต์วันคริสต์มาสนะลูกนะ
Thank you.
<laughs> Thank you.
มีให้อะไรเอ่ย้
โอ
เอ้ย โหดมาก
เนี่ย
เอ้ยกระเป๋าใบใหม่ อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้จากแม่ โอ้โหออกแรง ดูสีแล้วก่อน
อุ้ยสวยอ่ะ
น่ารักแกะ
สวยไหมสีสวยไหม
สวย
สวย
โอเพนเลยช็อกโกแลต
เอาเป็น
แล้วก็กินด้วย
มีช็อกโกแลต
ลุ้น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 
ว้าว มีบอล
ใครเชื่อ
ป๊าป๊า
That's ป๊าป๊า
คิว
โอ้ยร้องไห้ ร้องไห้
<laughs> But he start making me cry too.
ร้องไห้เลยอ่ะ
โอ้ป๊าป๊าก็ร้องไห้เหรอ
Yeah.
อุ้ยร้องไห้ทำไมลูก ร้องตามเลย
<laughs> Yeah, Good, vad gör du? <laughs>
ก็คือน้องอยากได้มาตั้งนานแล้วค่ะแล้วมาเพิ่งซื้อให้เอาเปิดก่อนจริงๆข้างในไม่ใช่โทรศัพท์ จริงๆข้างในเป็นช็อกโกแลต
Yeah,
ต่อไปป๊าป๊าเปิด
อ่ะป๊าป๊า
ป๊าป๊า เปิด
your turn your turn อ่ะ
Right, yeah.
your turn
ความป๊าป๊า
อ่ะฮะ
ป๊าป๊าน้องเพชร
Yeah.
อ่ะฮะ
เย
เต้เราเด้อ
้ ของใช้ประจำ <laughs> ขอบคุณค่ะแท็กซี่มิเกลแท็กซี่มิเกลอันนี้ของใครเอ่ย
From C
ซีรอใช่ไหมลูก
ใช่ป่ะ
เราอยู่ไม่ไหน
น่ารักมา
อันนี้
ก
อุ้ย
เป็นกล่องเฉยๆ
เอ้ยน่ารักมาก
น่ารัก
ต้องแต่งแล้วงานนี้ต้องแต่งแล้วต้องให้
จากประเทศไทย
ผู้เชี่ยวชาญในการแต่ง <laughs> ขอบคุณค่ะ อู้กระดาษทั้งนั้นเลย <laughs> โอ้ย
Guess they go now.
ได้เอาไปใช้ที่ทำงาน
โอ้
ดีป่ะนะ
Oh, wow.
อุ้ยน่ารักอ่ะชอบ
Oh, nice.
นะป๊าป๊าอยากได้
Nice, nice.
<laughs> อันนี้ยามานะ
<laughs>
แกะให้เห็นด้วยแกะให้เห็นด้วย
อันนี้ของยามานะคะ
หนูห่อเองเมื่อคืน
อุ้ยลุ้นลุ้นลุ้น คุณนะอันเนี้ย
Ah, perfect.
เอาไว้ใส่ ในรถใช่ไหม
รถ ใช่
Very nice.
อันนี้หอมมากอันนี้หอมมาก
คือมันไม่มีขายที่นี่แล้วมาบอกว่าชอบกินนี้หนูก็เลยเอาซื้อให้
หอมมาก เออ
นี่
Buy it 2 for 29.
ขอบคุณค่
หอมไหม
ไม่หอมมาก
ะ
Yeah.
มาหอม
Mm.
ต่อไปป๊าป๊าขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะลูก
ห่วง
ขอบคุณครับ
Ah, everybody get everybody.
พุดดี้
Green, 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 green.
เอ้ย
Oh, wow, beautiful.
ซิก ย่า
มาประมาณเจ็ด
ของหนู
Zaman naka.
อะไร ของดี
Mmm, Israel, I like this.
ดีเซล
Yes, perfect.
Try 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 check check
Bang, ding.
ว้าว
Mm.
ป๊าป๊าชอบไหมเนี่ย
<laughs> Good taste.
<laughs>
<laughs> Looks good.
อืมหอมหอมหอม หอมป๊าป๊าชอบ
You like it?
Yeah, very nice. Thank you very much.
<laughs> Wow.
What is that? Ah, perfect.
ซื้อให้ยายที่ใคร ใส่
No, you hold me.
หอมหอม
Okay.
From C from C.
From Sinaka.
เย้
ก็ต้องแกะอีกเหรอ่ะ แตกไง
Spinner, I'm talking to lång tid öppna.
เขาบอกตื่นเต้นใช้เวลาในการแกะนะ
Ding, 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 ding.
ดึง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 
Wow!
Black photo
Wow, very nice.
Black pink.
Titta. <laughs>
โอ้
Wow. Wow, thank you. Now I get everyone. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.
เย้
จบแล้วครับทุกคนขอบคุณมากนะครับที่ตามกันจนจบ ใส่มั่วเวอร์ ใส่
ซอสนี่จะบอก
ซอสเราอร่อยนะ
หวานยังบอกหวาน จ้าป๊าป๊าบอกอร่อย
ตอนทำเสร็จร้อนๆอร่อยมาก